เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้แนวคิด สุดยอดเด็กไทย เพื่อกระตุ้นให้ทุกภาคส่วน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน พร้อมส่งเสริมให้เด็กได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการใฝ่หาความรู้ พร้อมพัฒนาตัวเองผ่านการเรียนรู้ จากกิจกรรม ควบคู่ไปกับความสนุกสนาน โดยมีนายปรเมธีวิมลศิริ ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ดอกเตอร์ธัชพล กาญจนากูล ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ คณะผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รวมถึงเด็กและเยาวชน ในความอุปการะของสถานรองรับ ของกรมกิจการเด็กและเยาวชน สภาเด็กและเยาวชน และจากชุมชนใกล้เคียง เข้าร่วมภายในงานดังกล่าว ณ บริเวณสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี กรุงเทพ